การใช้ชีวิตในเรือนจำก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนในการที่ทำให้เราได้เข้าใจถึงคำว่าครอบครัว เรียกว่าชีวิตก่อนหน้านั้นกับชีวิตตอนที่เข้าไปเนี่ยมันคือเหมือนหน้ามือหลังมือเลยพอตัดสินโทษมาห้าสิบปีเนี่ยเราก็ยิ่งแบบมึนเข้าไปใหญ่เลยว่าทำใจอ่ะนาน
อือฮึสำหรับคุณแพทจุดเปลี่ยนครั้งแรกของคุณนี่คือช่วงไหนในชีวิตครับ
ผมว่าถ้าจะมองให้ชัดก็คือช่วงที่เราใช้ชีวิตในเรือนจำตอนเข้าไปเนี่ยครับผมเรียกว่าชีวิตก่อนหน้านั้นกับชีวิตตอนที่เข้าไปเนี่ยมันคือเหมือนหน้ามือหลังมือเลย
ครับ
นะครับผมผมเปลี่ยนไปเหมือนเป็นอีกชีวิตใหม่เลยดีกว่าครับผม
อือฮึ
คือเราต้องไปเจอกับกฎระเบียบต่างๆที่ที่เราจำเป็นที่ต้องปฏิบัติตาม
ครับ
เราต้องไปอยู่กับคนหมู่มากให้ได้นะครับรวมถึง การที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในนั้นระยะเวลานานๆเนี่ยเราจะอยู่ยังไงให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่เราออกมาอยู่กับกลับมาอยู่กับครอบครัวให้ได้ในการประคองตัวอย่างนี้ครับซึ่งระยะเวลามันมันนานมากแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องอยู่ในนั้นนานขนาดไหน
อืม ตอนแรกคือกะว่าประมาณกี่ปีอะครับ
อันนี้ คือกะไม่ถูกคือคือยังไงก็ได้เราก็อยากจะอยู่ให้น้อยที่สุดแหละแต่ว่าพอเราอยู่ไปสักพักหนึ่งอ่ะเราเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเรื่องประเภทของคดีแล้วก็ลักษณะของคดีของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะคดีที่โทษสูง
ก็คือไม่รู้ ใช่ฮะ
พอตัดสินโทษมาห้าสิบปีเนี่ยเราก็ยิ่งแบบมึนเข้าไปใหญ่เลยว่าโอ้ตกลงเราต้องอยู่จริงๆกี่ปีกันแน่อะไรเงี้ยพอมาทราบทีหลังว่าตัดสินห้าสิบปีมันก็มีโอกาสได้ลดโทษได้ถ้าเราทำตัวดีหรือว่าศึกษาเล่าเรียนเรียนต่อสามารถนำมาลดหย่อนได้หรือว่าเวลามีวันสำคัญต่างๆอย่างเงี้ยทำให้เกิดการลดโทษอะไรได้ถ้าเราปฏิบัติตัวดี
ครับ ใช้เวลาในการปรับตัวมากน้อยแค่ไหนฮะตอนเข้าไปแรกๆให้เข้าไปอยู่แล้วรู้สึกว่ามันมันคือปลอดภัยหรือว่าเราแบบเริ่มคุ้นกับระบบข้างในแล้ว
ปรับตัวเข้าไปแรกๆถ้าปรับ ปรับ เริ่มคุ้นอ่ะไม่กี่เดือนทำใจอ่ะนาน
อือฮึ
คือเราโชคดีที่มีครอบครัวที่ดีด้วย
ครับผม
คอย support คอยให้กำลังใจตลอดเวลาแล้วก็มีกำลังใจจากส่วนนั้นด้วย
ติดต่อกันยังไงฮะเขียนจดหมายเหรอสมัยก่อน
ติดต่อเขียนจดหมายฮะแล้วก็มาเยี่ยมตามที่เรือนจำได้เปิดด้วยนะครับผมก็การใช้ชีวิตในเรือนจำก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนในการที่ทำให้เราได้เข้าใจถึงคำว่าครอบครัว
อือฮึ ครับ
ถึงความรักความ ห่วงใยที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวมีให้เรา
อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงวัยรุ่นเนี่ยมองไม่เห็นในเรื่องของของความสำคัญของครอบครัวเลย
อืม ครับผม
ก็จะไป รักไปใส่ใจคนข้างนอกมากกว่าคนข้างในอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เราเติบโตขึ้นในทุกๆด้านเลยในการเข้าไปอยู่ในนั้น
อ่า เห็นคุณค่ามากขึ้นนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ